สวัสดีทุกคน
สวัสดีทุกคน
ว้าว
อ๋อ
คิวบาซาชาเลนจ์
คิวบาซาชาเลนจ โอ้ ว้าว อืม อืมอืม อืมเป่ายิงชุบ
เป่ายิงชุบ เป่ายิงชุบ
เป่ายิงชุบ <laughs> ซอสเผ็ดอันนี้ ของเธอ
ไม่ ไม
อัน่นี้ ของฉัน <gasps> โอ้ ฮ่าบ๊ายบาย โอ้ อร่อยจัง อร่อยมากเลย
หนึ่งสองสามเป่ายิงชุบ
เป่ายิงชุบ
ไม่
<laughs> อันนี้ของเธอ
โอ้ซอสสีชมพูน่ารักจังของนายสีชมพู
อ่า โอ้
ว้า
อืมลองหน่อยไหม
ว ไม่
อืม
ว้าวโอ้ไส้กรอกกับซอสสีชมพู
อื ม เดี๋ยวฉันช่วยเอง
อ้า ว้าวโอ้
หวานจังเลย หวานมาก
โอมเพียง
อ่า
โอ
ว้าวโอ้ขอลองหน่อยสิ
้
โอ้โอ้นี่รสต้นตำรับ
โอ้ ของฉันของฉัน
อืม อร่อยจังเป่ายิงชุบ
เป่ายิงชุบ
<laughs> วาซาบิ
ไม่
ของฉันเอาซอสมะเขือเทศ
โอ้
โอ้เอาเลย ฮะโอ้ ฮะ
อร่อยดี ว้า
โอ้
ว
เออ โอ้
โอเค
อาอา ใหญ่มากเลย ฉันรู้แล้วว่าต้องทำไง อา อา อา
โอ้
เป่ายิงชุบ
เป่ายิงชุบ ฮ่า
โอ้
โอ้ฉันชนะฉันชนะซอสเผ็ดของนายช็อกโก้แลตซอสของฉัน
เอออา โอ อา
ช็อกโกแล
อืม
ตโอ้ช็อกโกแลต อม
อืม แฮมเบอร์เกอร์
โอ
ว้าโอว้าโอ
้
เอโออาอัม อาอา อาอืม Lola บุ ซอสนี้ของเธอ
ช็อกโกแลต ส่วนนี่ของนาย โอ้ ช็อกโกแลต ว้าว อร่อยไหม
อร่อยจัง Lola ชาเลนจ์ โอ้ โอ้ โห
โอ้
โอ้
ใช่
1 2 3ไปเย้
อร่อยดี
โอ้ย
อ่ะฉันให้
อืม
ฉันชนะฉันชนะ
ไม่
โอ้ ไม่
ฉันชนะฉันชนะ
เออ
โอ้
โอ้
บายบาย